ว่าด้วยสันติสามอย่าง คำว่าอาศัยอานิสงส์นั้น และสันติที่กำเริบซึ่งอาศัยกันเกิดขึ้น อธิบายว่าสันติสามอย่างคือ 1. อัจจันตสันติ ความสงบโดยส่วนเดียว 2. ตทังคสันติ ความสงบด้วยองค์นั้นๆ 3. สมมุติสันติ ความสงบโดยสมมุติ อัจจันตสันติเป็นอย่างไร คืออัตมนิพพานเรียกว่าอัจจันตสันติ คือธรรมเป็นที่ระงับสังขารทั้งปวง เป็นที่สลัดทิ้งอุปธิทั้งหมด เป็นที่สิ้นตัณหา เป็นที่คลายกำหนัด เป็นที่ดับกิเลส เป็นที่เย็นสนิทนี้ชื่อว่าอัจจันตสันติ ตทังคสันติเป็นอย่างไร คือผู้บรรลุปฐมฌาน ที่มีนิวรณ์สงบไป ผู้บรรลุตติยฌานที่มีวิตกวิจารสงบไป ผู้บรรลุตติยฌานที่มีปิติสงบไป ผู้บรรลุจตุตถฌานที่มีสุขและทุกข์สงบไป ผู้บรรลุอากาสานัญจายตนะสมาบัติที่มีรูปสัญญา ปฏิฆสัญญา นานตสัญญา สงบไป ผู้บรรลุวิญญาณัญจายตนะสมาบัติ ก็มีอากาสานัญจายตนะสัญญาสงบไป ผู้บรรลุอกินจัญญายตนะสมาบัติ ก็มีวิญญาณัญจายตนะสัญญาสงบไป ผู้บรรลุเนวสัญญานาสัญญายตนะสมาบัติ ก็มีอกินจัญญายตนะสัญญาสงบไป นี้ชื่อว่าตทังคสันติ สมมุติสันติเป็นอย่างไร คือความสงบแห่งทิฏฐิ62เรียกว่าสมมุติสันติ อันหนึ่งสมมุติสันติพระผู้มีพระภาคทรงประสงค์ว่า สันติในคาถานี้ คำว่าอาศัยอานิสงส์นั้น และสันติที่กำเริบซึ่งอาศัยกันเกิดขึ้น อธิบายว่า อาศัยคืออิงอาศัย ติดติดแน่นติดใจ น้อมใจเชื่อสันติที่กำเริบ คือสันติที่กำเริบทั่วสะเทือนสั่นไหวหวั่นไหวกระทบกระทั่ง กำหนดแล้ว กำหนดทั่วแล้วไม่เที่ยง อันปัจจัยปรุงแต่งอาศัยการเกิดขึ้นมีความสิ้นไปเป็นธรรมดา มีความเสื่อมไปเป็นธรรมดา มีความคลายไปเป็นธรรมดา มีความดับไปเป็นธรรมดา รวมความว่าอาศัยอานิสงส์นั้น และสันติที่กำเริบซึ่งอาศัยกันเกิดขึ้น ด้วยเหตุนั้นพระผู้มีพระภาคจึงตรัสว่า เจ้าลัทธิใด มีธรรมที่กำหนดไว้อันเป็นปัจจัยปรุงแต่งเชิดชูไว้ แต่ไม่ขาวสะอาด เจ้าลัทธินั้นเห็นอานิสงส์ใดในตน อาศัยอานิสงส์นั้น และสันติที่กำเริบซึ่งอาศัยกันเกิดขึ้น 20 พระผู้มีพระภาคตรัสว่า ความถือมั่นด้วยอำนาจทิฏฐิ ไม่ใช่ก้าวล่วงได้ง่ายๆ การปรงใจในธรรมทั้งหลายแล้วถือมั่น ก็มิใช่ก้าวล่วงได้ง่ายเพราะฉะนั้น ในความถือมั่นเหล่านั้น นรชนย่อมสลัดทิ้งธรรมบ้าง ยึดถือธรรมไว้บ้าง